พาไปชมบรรยากาศนะครับในพิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์แก่โครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาลที่จัดขึ้นครับที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครับราชวรมหาวิหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาชมภาพครับ พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับอดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์แก่โครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาล คณะกรรมการสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติซึ่งจัดขึ้นครับณอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์เขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ โดยครั้งนี้นะครับมีพระพรหมวชิราธิบดีพระราชาคณะเจ้าคณะรองฝ่ายมหานิกายอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกันโดยพร้อมเพรียง ในเวลาต่อมานะครับคุณวังโมดิกซีประธานมูลนิธิแสงพุทธธรรมนานาชาติผู้อุปถัมภ์งานสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติและโครงการธรรมยาตราได้กล่าวถวายข้อมูลเกี่ยวกับธรรมยาตราแดนดินถิ่นพุทธองค์อินเดียเนปาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
และหลังจากนั้นนะคะมีการเข้าสู่พิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์ค่ะได้แก่ไตรจีวรกลดย่ามแด่คณะธรรมยาตราโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรอดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งได้กล่าวนำคำถวายเครื่องบริขารธุดงค์พร้อมถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ด้วยค่ะสำหรับโครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาลนะคะของคณะสมาคมสาธยายพระไตรปิฎกบาลีนานาชาตินั้นจะมีขึ้นในเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณประเทศอินเดียเนปาลโดยจัดขึ้นเพื่อสร้างสันติภาพเกิดพลังแห่งสังฆะ สามัคคีแก่สงฆ์และชาวพุทธอินเดียและรวบรวมสายทานศรัทธาเป็นประธานเจ้าภาพสาธยายพระไตรปิฎกบาลีนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ณภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาระหว่างวันที่ สองถึงสิบสอง ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งธรรมยาตราครั้งนี้นะคะมีคณะพระสงฆ์ชาวไทยเป็นต้นแบบตัวอย่างผู้นำมีทั้งการสาธิตการธุดงค์การแสดงธรรมการสาธยายพระไตรปิฎกบาลีร่วมกันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์สำคัญร่วมฟื้นฟูพระพุทธศาสนาประเทศอินเดียเนปาลด้วยค่ะ